รายงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม มุ่งเน้นการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นสำคัญ ดำเนินงานภายใต้นวัตกรรม Empower เรียนดีมีความสุข เป็นรูปแบบที่สังเคราะห์ขึ้นมาจากการนำหลักการบริหารสถานศึกษา และทฤษฎีระบบเชื่อมโยง ให้มีความสอดคล้อง เป็นรูปแบบการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนดำเนินงาน ปัจจัยนำเข้า ประกอบด้วย กฎหมาย นโยบาย และจุดเน้นที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กระบวนการดำเนินการโดยการ หนึ่ง Activities จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ได้แก่ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี วิถีใหม่ โครงการเสริมสร้างคนดี โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการยุวบรรลักษ์ส่งเสริมการอ่าน โครงการ To be number one สอง Network สร้างภาคีเครือข่าย และการทำงานแบบมีส่วนร่วม ในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียน ได้แก่ ภาคีเครือข่ายการศึกษา ภาคีเครือข่ายสาธารณสุข ภาคีเครือข่ายปกครองท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายคุ้มครองและความปลอดภัย สาม Teamwork คือการทำงานเป็นทีม ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ชุมชน และภาคีเครือข่าย มีเป้าหมายร่วมกันในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของนักเรียน สี่ Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สร้างความเป็นชุมชนในโรงเรียน มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ร่วมกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ผลผลิตผลลัพธ์ประกอบด้วย Outstanding Learning นักเรียนประสบความสำเร็จด้านการเรียน Welfare นักเรียนมีความปลอดภัย มีความสุขในการดำเนินชีวิต Experience นักเรียนมีประสบการณ์ ด้านทักษะชีวิต Responsibility นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ข้อเสนอแนะปรับปรุง ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่จะรู้ถึงปัญหาทั้งหมดจากข้อเสนอแนะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่สะท้อนกลับ โดยใช้หลักวิจัยมาบูรณาการ ในการศึกษาหาแนวทางแก้ปัญหา เพื่อปรับปรุงพัฒนาต่อไป สรุปผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงาน อย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม บริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการวิเคราะห์สภาพปัญหา บริบทของโรงเรียน ทั้งภายในและภายนอก โดยกระบวนการการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่าย และองค์กรที่เกี่ยวข้อง พัฒนาบริหารงาน สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบาย We Love Together ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม จัดการศึกษาได้มาตรฐาน บนพื้นฐานของความสุข และมีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือ โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม ดูแลช่วยเหลือ คุ้มครอง เพื่อความสุขและความปลอดภัยของนักเรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ระเบียบ มาตรการ ประกาศ คู่มือ ที่เป็นแนวทางปฏิบัติกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครบทั้ง ห้า ขั้นตอน หนึ่ง รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีวิธีการและเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียน โดยครูประจำชั้นได้รวบรวมข้อมูลจากผลการเรียน แบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียน บันทึกการเยี่ยมบ้าน บันทึกกิจกรรมโฮมรูม และบันทึกการตรวจสุขภาพ สอง การคัดกรองนักเรียน มีการกำหนดเกณฑ์ การคัดกรองนักเรียน โดยใช้แบบประเมินจุดแข็งจุดอ่อน เอส ดี คิว แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว แบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษ การเยี่ยมบ้าน การสังเกต สัมภาษณ์ สอบถามเพื่อนในกลุ่ม เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม คือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ สาม การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน นักเรียนทุกกลุ่มจัดการเรียนรู้แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมค่ายวิชาการ ด้านดนตรี กีฬา กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมทุกระดับชั้น กิจกรรมอสมน้อย กิจกรรมจิตอาสาและอื่นๆ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะหล่อหลอมให้นักเรียนทุกคนสามารถผ่านวิกฤตชีวิตของตนเองได้ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง และอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยและมีความสุข กลุ่มพิเศษและกลุ่มปกติ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ และเข้าร่วมแข่งขัน เช่นการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน การแข่งขันโครงงาน การแข่งขันกีฬา นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา ครูประจำชั้นดำเนินการแก้ไขพฤติกรรมเบื้องต้น เช่นการให้คำแนะนำ การตักเตือน การแจ้งผู้ปกครอง เพื่อทราบและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สี่ การป้องกันและการแก้ปัญหา นักเรียนด้านต่างๆ ด้านการเรียน โรงเรียนดำเนินกิจกรรมยุวบรรณารักษ์ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมคลินิกภาษา กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม ด้านสุขภาพ โรงเรียนดำเนินโครงการอสมน้อยประจำโรงเรียน กิจกรรมฟันสวยเหงือกแข็งแรง และตรวจสุขภาพให้กับนักเรียนเป็นประจำอย่างน้อยปีละสองครั้ง ด้านเศรษฐกิจ กิจกรรมสหกรณ์ จัดหาทุนการศึกษา ด้านพฤติกรรมการใช้สารเสพติด ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมตรวจหาสารเสพติด กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ กิจกรรมการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรม To be number one ด้านการติดเกม การใช้เครื่องมือสื่อสาร ดำเนินโครงการการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต กิจกรรมโครงงานคุณธรรม กิจกรรม อีสปอร์ต กิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ความปลอดภัย ได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ ภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ โรงเรียนดำเนินงานภายใต้มาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม และใช้การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี วิถีใหม่ เข้ามามีบทบาทในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สี่ ด้าน ด้านการเรียน ด้านการงาน ด้านกิจกรรม และด้านสารวัตรนักเรียน มีแนวทางการเผชิญเหตุภัยสี่ด้าน มีแนวทางการเผชิญเหตุเหมาะสมทันเวลา มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ หนี ซ่อน สู้ ทุกภาคเรียน พร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยของนักเรียน และมีตำรวจสายตรวจ ดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน ห้า การส่งต่อนักเรียน มีวิธีการส่งต่อภายในและภายนอกที่มีประสิทธิภาพ การส่งต่อภายใน ครูประจำชั้นจะส่งต่อให้ในกรณีที่มีปัญหา ไม่สามารถแก้ไขให้นักเรียนได้ จะส่งต่อไปยังคุณครูที่สามารถให้การช่วยเหลือนักเรียนได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของปัญหา เช่น ครูแนะแนว ครูอนามัย การส่งต่อภายนอก การส่งต่อนักเรียนที่มีความต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วน โรงเรียนร่วมกับผู้ปกครองและกลุ่มภาคีเครือข่าย ประสานงานเพื่อส่งต่อนักเรียนไปยังผู้เชี่ยวชาญ และติดตามผลเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายประกอบด้วย ภาคีเครือข่ายการศึกษา ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ทั้งรัฐบาลและเอกชน สอง ภาคีเครือข่ายสาธารณสุข ได้แก่สาธารณสุขอำเภอหนองสองห้อง โรงพยาบาลหนองสองห้อง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไผ่ล้อม สาม ภาคีเครือข่ายปกครองท้องถิ่น ได้แก่ ที่ว่าการอำเภอหนองสองห้อง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ล้อม กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองสองห้อง สี่ ภาคีเครือข่ายคุ้มครองและความปลอดภัย ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้โรงเรียนได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายในการร่วมแก้ปัญหา พัฒนาส่งเสริมศักยภาพนักเรียน และมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง สี่ การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม โดยฝ่ายบริหาร ทีมนำ ได้ส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้สารสนเทศ จากข้อมูลคัดกรองนักเรียนรายบุคคลของครูประจำชั้น ที่ได้จากแบบคัดกรอง การประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน ส่งเสริมให้คุณครูทีมนำ มีความตระหนัก มีความรู้ จากการเข้าร่วมประชุมสัมมนา การอบรมเชิงปฏิบัติการ สนับสนุนการเป็นครูต้นแบบด้านต่างๆ ทั้งนี้มีบุคลากรที่มีความสามารถได้รับรางวัล นำไปสู่การพัฒนานักเรียนในชั้นเรียน โดยครูประจำวิชานำสารสนเทศ องค์ความรู้ มาเขียนเป็นประเด็นท้าทายว พี เอ วางแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนได้รับการคัดกรองจากกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งสี่กลุ่ม ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครอง ความปลอดภัย ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนจบการศึกษาทุกคน ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ด้วยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เน้นการมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม ได้รับรางวัล ต่อผู้เรียน ผลงานระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญทอง การประกวดละครคุณธรรม ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงม สาม การแข่งขันการเขียนภาพ จิตรกรรมไทยศรีเอกรงค์ การแข่งขันการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชาย การแข่งขันยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เหรียญทองแดง การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor การแข่งขันเวทคณิต นักเรียนสอบได้คะแนนเต็มร้อยคะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นำเสนอผลงาน ภาพยนตร์สั้น ต่อต้านทุจริต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และลูกเสือเนตรนารี ได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ต่อสถานศึกษา รางวัลเกียรติบัตรดีเด่น การคัดเลือกรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลดีมาก การคัดเลือกรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสถานศึกษาต้นแบบ การแนะแนวนักเรียน เพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี วิถีใหม่ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ในประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ในด้านการวัดและประเมินผลชั้นเรียน ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ โรงเรียนสีเขียวเบอร์ ห้า รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดขยะ ระดับดีเยี่ยม เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ต่อครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด เหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และเหรียญเงินครูผู้สอนยอดเยี่ยมในระดับประถมศึกษา กิจกรรมแนะแนวด้านบริหารจัดการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่กล่าวมาทั้งหมดคือ ผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านสวองหนองไผ่ล้อม โรงเรียนประถมศึกษาที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต ดูแล ช่วยเหลือ คุ้มครอง ห่วงใย เพื่อให้นักเรียน เรียนดี มีความสุข ส่งผลให้นักเรียนเป็นพลังในการขับเคลื่อนสังคม ประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป